รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เดล ไทยแลนด์
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Ad Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ3ทุ่ม45ถึง4ทุ่มนะครับต้องบอกวันนี้ข่าวสารไอทีนะครับมีมากมายเลยนะครับแต่ข่าวสารแรกวันนี้นะครับเป็นข่าวสารเกี่ยวกับทาง Google นะครับ Google เนี่ยประกาศในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับหรือบริการใหม่ๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในตอนนี้ และหนึ่งในบริการนั้นก็คือในส่วนของ YouTube Music ครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะครับที่มาเอาใจคนที่ชอบฟังเพลงเลยนะครับต้องบอกว่าแอปนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือแน่นอนครับ YouTube Music ก็คือฟังเกี่ยวกับเรื่องของเพลงถูกไหมครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสเรื่องการฟังเพลงเนี่ยเขาต้องการออกแบบมาให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของผู้ฟังนะครับเจ้าตัว YouTube Music เนี่ยจะมีแท็บหนึ่งครับเป็นแท็บ Home นะครับให้เราสามารถค้นหาเพลงต่างๆนะครับที่เราต้องการนะครับนอกจากนั้นแล้วเขาจะมีในส่วนของ Music หรือเพลงที่แนะนำให้เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราชอบฟังเป็นประจำนะครับทำให้เราอาจจะได้อัปเดตเกี่ยวกับเพลงใหม่ๆนะครับตามไลฟ์สไตล์ที่เราชอบฟังนะครับโดยเจ้า YouTube Music นะครับรองรับทั้ง iOS และ Android ต้องบอกว่าสาวกคนที่ชอบฟังเพลงคงถูกใจมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งบริการที่แยกออกมาจากทาง YouTube นะครับแต่ที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าบริการนี้นะครับสามารถให้เราเลือกได้แบบที่ไม่มีโฆษณาด้วยเพราะตอนนี้เริ่มมีบริการที่ต้องการว่าไม่ให้มีโฆษณามาคั่นแล้วถูกไหมครับอย่าง YouTube Red นะครับ YouTube Music ก็ให้บริการแบบนั้นได้นะครับแต่มีค่าบริการต่อเดือนนะครับ 9.9 เหรียญหรือประมาณ 300 กว่าบาทนิดๆนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกับบริการ YouTube Red นะครับแต่ตอนนี้เอาใจคนรักเสียงเพลงครับก็เป็นแอปพลิเคชันจากทาง Google ที่เปิดตัวใหม่นะครับเรียกว่าเอาใจสาวกคนรักเสียงเพลงตัวจริงเลยตอนนี้ก็อย่างบอกครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้ง iOS และ Android แต่ถ้าเสียตังค์ก็คือต้องไม่มีโฆษณานะครับครับมาข่าวที่2นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับคอเกมครับซึ่งเป็นสาวกเกมโปเกมอนต้องร้องดีใจแน่นอนเพราะเขาจะกลับขึ้นมาในส่วนของโปเกมอนสุดคลาสสิกครับในภาค Red Blue Yellow นะครับกลับมาอยู่ในเครื่องของ Nintendo นะครับ 3DS ครับโดยทาง Nintendo นะครับได้เปิดเผยในงานแถลงข่าว Nintendo Direct นะครับล่าสุดว่าพวกเขาจะนำเกมโปเกมอนสุดคลาสสิกทั้ง 3 ภาคกลับมาอยู่ในเครื่อง Nintendo 3DS นะครับโดยเขาจะออกแบบให้เกมนั้นเหมือนต้นฉบับมากที่สุด ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือในส่วนของการเทรดโปเกมอนหรือการต่อสู้ โดยที่ไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อ เพราะ 3DS นั้นเป็นแบบ wireless โดยทั้ง 3 ภาคจะเปิดให้โหลดใน eShop นะครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ปี 2016 ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่โปเกมอนเรดได้เปิดตัวครั้งแรกในเกมบอยในปี 1996 นะครับ ต้องบอกว่าสาวกโปเกมอนต้องไม่พลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เป็นเกมในตำนานเลยนะครับ ครับมาต่ออีกข่าวนึงครับ เป็นข่าวการแถลงข่าวของในส่วนของทาง ไอเน็ต นะครับ จับมือกับ Zimbra นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาจับมือในเรื่องของการให้บริการอีเมล as a Service นะครับ โดยภายในงานนะครับเขามีการบอกถึงวิสัยทัศน์นะครับ ซึ่งผมนะครับได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ผู้บริหารนะครับจากทาง Zimbra นะครับว่าเขามองเห็นศักยภาพของประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
From the onset, Zimbra's strategy for international markets has been very simple: to find the right partner with the right ability, with the best-in-class infrastructure, and the ability, and most importantly, to understand the needs of the local customers. Now, with that in mind, we need the ability to deliver a solution that's local. When I say local, it means data is sovereign, data resides in the Thai soil, and you have the interest of all customers that's enjoying the benefits of this solution being protected by the regulations of the country of Thailand. So with that said, that's the key ingredient that to success, and we believe that moving forward, we'll see the benefits of having a locally branded, locally owned, locally deployed, locally supported solution to excite the enterprise market in Thailand. Next step forward, having a secure private solution that's deployed in the soils of Thailand, that's with data sovereign. What next can we do? And we believe that the power of Zimbra is about extensibility, adaptability. We want to create the ecosystem with this deployment because of the fact that Zimbra is an open core solution to allow many of the IT firms, IT startups in Thailand to start thinking of ways, innovative ways to create add-ons, synergies with the core platform that we have today, and then maybe route that through the market and create a truly Thai solution that will not just excite now, but impress and support the business operations of all enterprises in the market today.
เป็นไงครับนี่คือวิสัยทัศน์ของทางผู้บริหารซิมบ้านะครับเรียกว่าเขาสนใจในประเทศไทยพอสมควรเลยนะครับและแน่นอนครับข่าวสารของไอทีวันนี้นะครับหมดลงแล้วแต่ข้อมูลดีๆยังไม่หมดครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับและกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ Ad Inbox ครับ